สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อมื้อนี้น้องเตงกะ มากับแฟน <laughs> บ่แม่นทุกคนมื้อนี้น้องเตงสิมาทำคลิป reaction เด้อทุกคนมื้อนี้น้องเตงสิ มื้อนี้น้องตุ๊กหากะฮู้เนื่องจากว่า เอฟ ซี ส่งมาให้น้องตุ๊กเบิ่งก็คือว่า อัน อยู่พระแก้วนะทุกคนพระแก้วกรุงเทพมหานครของประเทศไทยหั้นนะมันมีพิจารณาอย่างไรมันมีอุโมงค์นำทุกคน มีอุโมงค์ในใต้วัดทุกคนซึ่งน้องเตงก็ฮะแปลกใจว่าคิดว่าเฮ้ยมันสิมีและที่สำคัญมันมีบันไดเลื่อนนำทุกคนเฮ็ดให้น้องตุ๊กแบบงงมีบันไดเลื่อนมีลิฟต์นำแล้วก็อ่ามีอุโมงค์ในใต้หั้นแล้วมันเฮ็ดให้น้องตุ๊กแบบ ป๊าดบ่คิดว่าสิมีปานนี้ทุกคนอ่าบ่คิดว่ามันจะมีอหย่างแบบนี้ในวัดประเทศไทยเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยทุกคนเดี๋ยวก่อนที่จะไปเบิ่งนะน้องเตงกะขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของช่องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องที่น้องตุ๊กจะ reaction แล้วก็ช่องของน้องตุ๊กนำเด้อเดี๋ยวเราไปเบิ่งแล้วไปรับชมกันเลย
สวัสดีค่ะอยู่กับโบวี่นะคะ แล้วก็
นนท์ครับผม
โบวี่พามาที่วัดพระแก้วเขาบอกว่ามีแหล่งท่องเที่ยวคือเปลี่ยนใหม่ไปหมดเลย ข้างล่างเนี่ยจะเป็นชั้นใต้ดินหมดเลยนะทุกคน จริงๆนะตรงนี้จะเป็นลิฟต์นะคะ ที่แบบกดจากข้างล่างขึ้นมา ก็จะขึ้นมาโผล่ตรงนี้เลยเขาทำใหม่หมดเลยนะเนี่ยมีอุโมงค์ลงไปนนท์ดูฝั่งนั้นสิมีแบบเป็นบันไดอุโมงค์ลงไปด้านล่างนะคะ และฝั่งนู้นก็จะมีเป็นบันไดเลื่อนด้วยทุกคนเป็นลิฟต์สำหรับคนพิการนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้โบวี่พิการทางใจอย่างเดียวค่ะ ทุกคนเลยยังกดไม่ได้นะคะ
เอ๊ะ
ตื่นเต้นทุกคน
เฮ้ยข้างในจะมีห้างมีเกมให้เล่นไหมอะ
เขาเขียนว่าอุโมงค์หน้าพระลานเกตสามนะคะ
เฮ้ยนี่คือใต้วัดพระแก้วเหรอ
แล้วตรงนี้เป็นหินอ่อนหมดเลยอ่ะสวยมากหรูหราสวยมาก
โอ้โหใหญ่มากพร้อมยังพร้อมยัง
อุ้ย อุ้ยทุกคน
ทุกคนพร้อมดูยัง
หันว่าห้าสี่สองสาม
อืม
แล้วข้างล่างนี่คือเป็นแอร์นะสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวหรือมาพักตรงนี้ได้เลยอ่ะเขาทำเป็นรูปภาพประติมากรรมสวยมาก
โอ้ แม่น้ำเจ้าพระยา
ของกรุงเทพมหานครกลางใจเมืองเลยเนี่ยเป็นโซนแม่น้ำเจ้าพระยานะคะแล้วก็จะมีวัดต่างๆนี่ไง
อะไรฮะ
ลิฟต์ไงที่ขึ้นมาจากข้างล่าง
เฮ้ยจริงเหรอเออไปดูดิ
ลิฟต์เฉพาะคนพิการเท่านั้นนะทุกคนพิการใจห้ามขึ้นนะคะ
ใช่แล้ว เออนี่ก็เป็นทางอีกทางหนึ่ง
อันนี้สำหรับคนชอบออกกำลังกาย
อ่า
เดินเออออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ไป
อ่าเย็นมากเลยเนาะ
แล้วคือแอร์เย็นมากคือปกติเนี่ยโบวี่เข้าวัดเนี่ยก็จะร้อนๆหน่อย หมายถึงใส่เสื้อแขนยาวเออ
อ๋อเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ตอนนี้เราอยู่ตรง
ตรงเนี้ย ฮะใช่ไหม
เราอยู่แถวๆนี้นี่เราอยู่ตรงนี้ตรงที่ลิฟต์นี่อันนี้เป็นวัดมหาธาตุทุกคน
ใช่
นี่ก็จะมีรูปนะคะเยอะมากอันนี้คือกระทรวงยุติธรรมสมัยก่อน
อ๋อ
ใช่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยอันนี้จะเป็นอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะทุกคนนี่
แสดงว่าตรงนั้นก็ต้องเป็นถนนข้าวสารนี่หว่ามีผับหรือยังอะสมัยก่อนตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นจะต้อง
มีหม้อไหมอ่ะ
ฮะ
มีหม้อไหม
หม้ออะไรฮะ
เอาถนนข้าวสารจะกำลังหิวเลย
แม่
จะได้หุง
ถนนราชดำเนิน
สมัยก่อนคือแบบเนี่ยอันนี้จะเป็นถนนราชดำเนินนอกนะคะ
อ่าวัดพระเกศมหาราช
เยอะมากอ่าวัดสะเกตนะคะวัดราชนัดดารามวรวิหารนะเออ
อ่า สนามหลวงสมัยก่อน
นู่นสนามหลวงอยู่ด้านบนทุกคน
เออ
สนามหลวงอยู่ด้านบน
นี่แม่น้ำเจ้าพระยาน้องโบ
กว้างมาก
โอ
แม่น้ำเจ้าพระยาทุกคน
้
กว้างมากอันนี้เรือของใคร
เรือของโบวี่เปล่า
โบวี่อาจจะ พายอยู่ตรงนั้นสมัยก่อนไม่ใช่บ้าหรือเปล่า นี่อันนี้เป็นวัดโพนะทุกคนสมัยก่อนนะสักกี่กี่ปีได้เพราะว่าเริ่มมีบ้านเรือนแล้วนะ
อ่า เออประมาณร้อยร้อยปีไหม
อ๋อสมัยเริ่ม ใช่เริ่มมีบ้านเรือนแล้ว
ร้อยสองร้อยปีไหมไม่รู้
ทุกคนส่วนอันนี้
โอ้
ว้าวมากแผนที่ตัวนี้เป็นแผนที่จุดสำคัญนะคะจุดสำคัญที่แบบว่าอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวหรืออะไรให้แบบคนไปดูได้นะเป็นแผนที่สำคัญอย่างเช่นวัดสำคัญหรือว่าโบราณสถานอ่าหรือว่านี่เลยโซนพื้นที่สีเขียวพื้นที่สีเขียวเนี่ยก็คือแบบอาจจะไปออกกำลังกายหรือพักผ่อนสวนสาธารณะอะไรอย่างนี้เออสำหรับคนที่ชอบธรรมชาตินะคะสามารถมาดูตามจุดนี้ได้เลยนะใครอยากไปท่องเที่ยวที่ไหนอ่ะหรือว่าวัดที่ไหนนะคะก็จะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษว้าวมากคือใหญ่มากๆจริงๆนะถ้าแบบว่า
ใช่ อ่า สวนสาธารณะ
โบวี่ยืนอยู่ก็คือกลายเป็นตัวเล็กเลยจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆนะคะคอยเดินดูแลเออดูแลประชาชนหรือว่าดูแลความปลอดภัยนะคะมีห้องน้ำให้ด้วยห้องน้ำห้องแอร์ด้วยนะทุกคน
โอ้ห้องน้ำใหญ่มาก
ใช่ใครที่มาเที่ยววัดพระแก้วอ่ะคือแบบมีห้องน้ำห้องแอร์ด้วยแล้วโบวี่รู้สึกว่าห้องกระจกตรงนั้นนะเดี๋ยวอีกไม่นานน่าจะเป็นเหมือนแบบเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์อะไรอย่างงี้หรือเปล่าเดี๋ยวโบวี่ลองไปยืนตรงประตูก่อนนะ
ขายของ จริงอ่ะ เออ
นนท์ถ่ายจากตรงนี้นะ
ใหญ่มาก ใหญ่จริง
ต้องบอกก่อนนะคะตรงที่ที่เราอยู่เนี่ยข้างบนเป็นถนนนะ
เออใช่
เออมีรถวิ่งแต่เขาเรียกว่าเพื่อความปลอดภัยเขาเลยทำใต้ดินนะคะให้กับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนที่ต้องการจะมาเที่ยวเออเดินแล้วก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถด้วยนะคะแล้วก็
ใช่แล้ว ไปโผล่ในวัดไปโผล่ตรงนู้นดูทางออก
ใช่มีบันไดหรือมีลิฟต์ให้โผล่ในแต่ละทางออกนะคะตามทางออกเขาก็จะเขียนไว้ว่าเราจะไปขึ้นตรงไหนอ่ะอย่างประตูสองอันนี้นะคะทางออกก็ไปขึ้นกรมศิลปากรนะคะแต่ละจุดเนี่ยจะมีทางออกไปหลายทางมากๆนะคะเพราะว่า
นี่เราไปโผล่ไหนเอ่ย
ตอนนี้เราจะไปโผล่
ไปดูไหม
บ้านโบวี่เลยค่ะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs> ขุดไปบ้านโบเลยนะ
ไม่ใช่เอออยากจะขุดไปบ้านตัวเองเหลือเกินเพราะว่าแอร์เย็นนะคะ
พูดถึงถ้าเกิดว่าประเทศเรารถมันติดอยู่อย่างเงี้ยเราขุดทำถนนใต้ดินไปเลยดิ
คือวิ่งกันทั้งบนทั้งล่างเลย
เออ
บ้า อย่างนั้นต้องเป็นสามชั้นแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เขามีคู่ขนานด้านบน
อ่า
มีถนนปกติแล้วก็มีด้านล่างอีก
อ่าฮะ เออขุดดินวิ่งไปเลย
กรมศิลปากรเวอร์ชั่นสมัยก่อนเดี๋ยวเราลองโผล่ขึ้นไปข้างบนอันตอนนี้เราอยู่โลกอดีตอยู่นะ
ร้อยสองร้อย อ่าอ่าอ่าย้อนยุค
เราอยู่โลกอดีตอยู่เดี๋ยวโบวี่ขึ้นไปเนี่ยจะเหมือนอเจ้าทะลุมาเลยนะคะเฮ้ยทุกคนบันไดเลื่อนเขาก็จะเป็นแบบเซ็นเซอร์นะถ้าเราเดินก็จะเลื่อนนะทุกคนมา
ฝั่งนี้โม ฝั่งขวา
เล่นมุกเล่นมุกอ่า
อ๋อเหรอ มันมุกเหรอ
เราจะไปยังโลกปัจจุบันแล้วโอ้แสบตาหนูต้องทำทำเหมือนแบบ warp warp มาด้วย warp มาด้วย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย้อนยุคมาแล้วนี่คือสะพานข้ามกาลเวลา
เออมายังโลกอนาคตนะโลกปัจจุบันโลกปัจจุบันเมื่อกี้เราอยู่อดีตนะ
เออ อ่าดูดีเป็นยังไงฮะตอนนี้
ใส่ชุดสบายมาเหมือนอเจ้ายัง
<laughs>
ถ้าเทียบกับรูปข้างล่างเมื่อกี้ก็ค่อนข้างใกล้เคียงนะเออ
เออเก่ามาก ดูจากถนนหนทางเลยสมัยก่อนดูตรงนี้
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงนี่อันนี้เป็นประตูอีกประตูหนึ่งนะคะอยู่ตรงมศิลปากรนะคะนี่ลงไปด้านล่างนะเดี๋ยวลองลองเดินไปดูกันดีกว่าท่ามหาราชท่าช้างคือถ้าเราลงไปเราจะไปโผล่ริมน้ำเลยปะ
อ่า เอ้ยไม่แน่นะ
ใช่ปะเนี่ย
คือตรงเนี้ยบริเวณเนี้ยอาจจะเป็นแบบอุโมงค์หมดแล้วก็ได้เว้ย
อุ๊ย
เข้าใจป่ะอุโมงค์
รีบลงดีกว่าเขาจะเปิดตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นนะคะแปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นไปเดี๋ยวเราลองเดินไปดู
โมงเย็น เอ๊ะเอ๊ะ จุกรูพี่ก็มองแล้วฮันแน่ฮันแน่
หน้าเซ็นเซอร์ตรวจสอบบันไดทำงานแล้ว
ฮันแน่
มาค่ะดูข้างในดิ
โอ้ย
กำแพงหินไปดูไปดูด้านในกันอันนี้ลงมาถึงก็จะเจอป้ายนี้เลยเป็นจุดแลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวเห็นไหมเขาจะไปที่บริเวณไหนก็จะมีชื่อให้เห็นไหมเออมีสถานที่เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ได้ได้ อ่า อ่า ดีมาก
สำหรับนักท่องเที่ยวเลยโดยตรงนะถนนมหาราชก็คือตรงนี้แหละ
อ่า เออ
คุณ
เฮ้ยโคตรเก่าอ่ะอยากเกิดในยุคนั้นเนาะ
เราอาจจะมาเกิดอีกแล้วก็ได้
เฮ้ย
อาจจะมีโบวี่เป็นอเจ้าใส่สบาย
เอ๊ะไปดีกว่า
สมัยก่อนอยู่เออ
โอ้ยสมัยก่อนวัดพระแก้วไงพื้นยังเป็นดินอยู่เลยมีผู้คน
คนเยอะมาก
อืม
คนเยอะมาก
มีช้างด้วยเห็นไหม
ไหน
เห็นช้างไหม
อุ้ย
เออแต่ก่อนยังไม่มีรถยนต์ไง
ป้าน
สมัยก่อน
เป็นอิฐแดงใช่เป็นบล็อกอิฐแดงนะคะสมัยก่อน
อืม แต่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 ยุคนี้ก็ยังมีอยู่นะ
อ๋อพระแก้วสมัยก่อน
โอ้ผู้คนยังแบบยังยังไม่มีรถยนต์ใช้ยังอาศัยแบบรถเข็นบ้างสามล้อถีบบ้าง
อุ้ยนั่นนู่นนู่นสามล้อมีมีเหมือนแบบสามล้อเป็นเกวียนเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช
อ่าที่ใช้คนนะเนาะ แล้วก็มีช้างนะฮะ
่ อันนี้คือป้อมพระป้อมพระเดชอาดัสกรนะ
ก็คือตรงที่เราอยู่นั่นเอง
ฝั่งนี้จะเป็นที่
ขายเครื่องไฟฟ้า
ที่ขายเครื่องไฟฟ้า
โอ้ก็ยังดูแบบทันสมัยในยุคนั้นนะเสาเป็นกลมๆโรมัน
ใช่ คือเป็นเสากลมคล้ายๆแบบยุคโรมันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ย
ขายไข่
เออคุณตาเป็นภาพสมัยก่อนเลยที่ตลาดนะคะตลาดท่าช้างนะคะค่ะเรามาโผล่ทางออกท่าช้างแล้วเดี๋ยวเราลองขึ้นไปด้านบนกันดีกว่าข้างหน้าเป็นแม่น้ำแล้ว
โอ้ย สะดวกจัดอ่ะโหโคตรดีแนะนำให้ทุกคนมา
มือคือเราไม่ต้องแบบว่าวิ่งฝ่าข้ามถนนผ่านพี่ตุ๊กๆตรงเมื่อกี้นะ
เออ
เราไม่ต้องวิ่งข้ามถนนเลยก็คือมาโผล่ตรงนี้เลยอุ้ยช้าง
โหมีช้างด้วย
เดี๋ยวโบขอพรแป๊บนึงนะ
ทำไมฮะ
จะลอดท้องช้างหน่อย
แน่ๆสาธุไปเลย
<laughs> งวงยังคู่กับงา
อ่ะฮะ
แล้วเราล่ะทำไมไม่คู่กับเธอแผนที่สำหรับล่องเรือนะเราจะไปจุดตรงไหนได้บ้างเอางี้ดีไหมทุกคนเราทิ้งรถไว้ที่นี่นะคะแล้วเราก็นั่งไปโผล่แถวบ้านเราดีไหมนั่งเรือไปลงกลับบ้าน
อ่า แล้วก็นั่งเรือกลับมาอีกทีนึง
เออใช่
เฮ้ย โบวี่ comeback ว่ะ นี่
แล้วลำแต่ TikTok ด้วยนะลำแต่ TikTok ตอกตอกได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ใครที่อยาก
เฮ้ยทุกคนน้องตุ๊กบ่คิดว่ามันสิมีอีหยังแบบนี้ในวัดประเทศไทยอยากจะบอกว่าวัดในประเทศไทยนะมีแต่วัดงามๆและที่สำคัญคือคนใส่คนไทยสร้างขึ้นมาอีก และนี่เป็นวัดที่แบบเพชรไทยน้องตุ๊กแบบบ่อยากเชื่อเลยทุกคนบ่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นในสิ่งที่เบิ่งเลย เพราะว่าบ่คิดว่ามันจะมีในบนโลกแบบนี้นะทุกคนน้องตุ๊กบ่คิดว่าตัวเองสิได้มาเห็นอย่างแบบนี้ ซึ่งมันมีอุโมงค์แล้วก็มีลิฟต์แล้วก็มีบันไดเลื่อน แล้วข้างในนะทุกคนคือแบบอากาศก็จะเย็นๆแน่แล้วก็แบบ บรรยากาศคือมันงามข้างในคือการตกแต่งและรูปภาพวาดต่างๆเนาะก็คือแบบมีแต่ มีแต่อันงามๆแบบป๊าดบ่แปลกใจที่นักท่องเที่ยวจะเข้าไปเที่ยวไทยบักหลายๆก็ย้อนสาเหตุว่า ประเทศไทยนั้นสวยสดงดงาม และมีสถานที่ท่องเที่ยวให้บักหลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็สุดยอดขนาดเลยทุกคน อันนี้เห็น เอฟ ซี เล่าให้ฟังว่าประเทศไทยฮั่นมีนักท่องเที่ยวเข้ามาหลายแล้วมันก็เป็นรายได้ให้กับประเทศไทยนำอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดเลยประเทศไทยแบบอยากไปจักครั้งหนึ่งในชีวิต เออ แต่น้องเตียงบอบอบฮู้มาก่อนคือแบบเคยได้ยินแต่ชื่อวัดแล้วก็เคยทำคลิป reaction ในคลิปก่อนทำคลิป reaction พระแก้วในคลิปก่อน แต่บ่คิดว่า มันจะมีอุโมงค์ในใต้วัดนี้ แล้วก็ยังมีการตกแต่งภายในคือแบบ มันจะมีแบบเรื่องราวอหย่างเล่าให้ฟังเลยแบบความเป็นมาของพระแก้วเนี่ยแต่น้องเตียงก็บ่ฮู้ว่าความเป็นมาของวัดพระแก้ว กรุงเทพมหานครนี้มันเป็นอะไร แต่ว่าก็สิลองไปศึกษาเบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่า ถ้าเว้าถึงเรื่องวัดนี่น้องเตียงก็เป็นคนหนึ่งที่มักอยู่แล้ว แล้วก็เห็นวัดประเทศไทยคือแบบมีแต่วัดงามๆแล้วอีกอย่างประเทศไทยก็มีวัดหลายๆทุกคน อืมถึงแม้น้องเตียงอาจจะแบบบ่ได้ไปพบจริง ๆ แต่ว่าแค่แค่เบิ่งในคลิปเบิ่งในรูปก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วเนาะเดี๋ยวน้องเตขอตัวลาไปก่อนเด้อทุกคน ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้อีกครั้งที่ทำให้น้องตุ๊กได้เห็น อุโมงค์ในใต้วัดเนาะในกองวัดทุกคนบ่คิดว่ามันสิมีอะนะ เดี๋ยวเตขอลาไปก่อนเด้อทุกคน สบายดี บ๊ายบาย